โดยในหัวข้อแรกนะครับ ในหัวข้อแรกครับจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับ Constructionism in Learning of Art นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้นะ เด็กๆจะมาเล่าถึงกระบวนการเรียนรู้ผ่าน Project Base ครับ ที่ผนวกเอา ศาสตร์ศิลป์และจินตนาการนะครับ มาหลอมรวมจนเกิดเป็นกระบวนการเรียนรู้นะครับ ซึ่งก็จะมีเด็กหญิงเมธาวี อันมานะตระกูลนะครับ เด็กชายสุศิษฏิ์เติมวิริยกุลครับ แล้วก็นางสาวธัญพัฒน์ลีวงศ์วัฒน์นะครับ ได้มาร่วมแบ่งปันกันนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุสิทธิ์เติมระยกุลครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์เทอมที่ผ่านมาครับ ก็คือ Stencil Art ครับ เอ่อจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้คือ ผมได้ไปเห็นรูปเอ่อของศิลปินที่อยู่ตามกำแพงครับ แล้วก็รู้สึกว่ารูปนั้นมันมีอารมณ์ของความคิดถึงครับ ก็เลยอยากจะเอามาทำ เป็นหัวข้อในเทอมนี้ครับ ก็จากที่ได้ไปศึกษามาก็ได้รู้ว่าศิลปะชิ้นนี้มันเรียกว่า Stencil Art ครับ วิธีทำของผมก็คือผมมานั่งคิดครับว่าผมอยากจะทำรูปใคร ซึ่งเอ่อ ในเทอมนี้ในเทอมที่ผ่านมาผมได้ทำรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เพราะว่า ได้ไปพระตำหนักดอยตุงกับทางโรงเรียนครับ ที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ได้ไปเห็นโครงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จย่าที่ช่วยกันทำขึ้นมาเพื่อช่วยคนบนดอยครับ ก็เลยอยากจะ นำรูปของท่านมาทำเป็นศิลปะในเทอมนี้ในเทอมที่ผ่านมาครับ ก็อย่างแรกคือผมต้องเลือกรูปต้นฉบับครับ ซึ่งเอ่อรูปต้นฉบับต้องเป็นรูปที่ไม่มีรายละเอียดเยอะหรือน้อยไปครับ เพราะว่าถ้ารายละเอียดเยอะไปรูปก็จะดูแข็งเกิน หรือว่าถ้ามีรายละเอียดน้อยไปก็อาจจะดูออกมาไม่เป็นภาพครับ หลังจากนั้นผมก็ดับลงบน iPad ครับ และนำสิ่งที่ดับลงบน iPad ฉายขึ้นโปรเจคเตอร์ครับ ที่ เพื่อให้ fit in ลงบนกระดาษที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรครับ ซึ่งเราก็ต้องดับให้ละเอียดครับว่าจุดไหนเป็นสีขาว จุดไหนเป็นสีดำครับ หลังจากนั้นผมก็ นำมาตัดครับ ซึ่งขั้นตอนการตัดเราก็ เอ่อตอนแรกผมลองใช้คัตเตอร์ธรรมดาตัดครับ แล้วก็มีปัญหานิดหน่อยครับ ตรงที่ว่าเอ่อบางทีตัดมันก็ไม่ไปตามลายเส้นที่เราต้องการ หรือว่าตัดบางทีกระดาษก็ออกมาเป็นขุยครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้เอ่อมีดสำหรับการฉลุโดยเฉพาะครับ ต่อไปก็ทำสีครับ ซึ่งตอนทำสีตอนแรกผมลองใช้สีสเปรย์ แต่ว่าพอพ่นใกล้ไปสีมันก็เยิ้มครับพ่นไกลไปสีมันก็ฟุ้ง ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาใช้สีอะคริลิกครับ โดยที่ใช้ฟองน้ำชุบสีอะคริลิกแล้วก็สแตมป์ครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราโดนฉลุก็จะเป็นสีดำครับ ส่วนที่ไม่ได้โดนฉลุก็จะเป็นสีขาวครับ แล้วก็ผลงานในเทอมที่ผ่านมาก็ออกมาเป็นสามรูปนี้ครับ ซึ่ง ครับ ส่วนรูปที่สองผมนำไปประมูล แล้วก็รูปที่สามผมอยากเก็บไว้เองครับ ส่วนเหตุผลที่ผมนำไปประมูล เพราะว่าผมได้ไปเห็น ในหลวงที่ท่านช่วยเอ่อคนบนเขาไว้ ผมก็เลยอยากเดินตามแนวทางของท่านครับ แล้วก็รวมถึงว่าผมไปทราบจากพ่อมาว่าเอ่อมิตรปูอะ ครับครูที่เคยสอนพ่อตั้งแต่เด็กอะครับ ได้ไปสร้างบ้านพักให้กับชาวเขาเพื่อที่จะเรียนหนังสือครับ เนื่องจากว่าเด็กกลุ่มนี้ครับจะอยู่บนดอยสูง แล้วก็ไม่มีโรงเรียนบนดอย เวลาที่เขาอยากจะไปโรงเรียนเขาก็ต้องเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ พวกเขาจึงเลือกที่จะไม่เรียนหนังสือครับ แล้วพอสุดท้ายเขาก็ต้องไปประกอบอาชีพผิดกฎหมาย เช่น เอ่อกลุ่มขนยาเสพติดอะไรพวกนี้ครับ แล้ว มิตรปูก็เลยต้องไปสร้างบ้านพิพัฒน์กนกพรเพื่อให้ มารับเลี้ยงเด็กที่อยู่บนดอยอะครับ ให้แล้วก็จะสร้างบ้านพักอยู่ใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้เด็กมากินมาอยู่ แล้วก็มาอาศัยเพื่อที่จะให้เดินทางไปโรงเรียนได้สะดวกขึ้นครับ ผมจึงอยากนำภาพนี้ออกไปประมูล แล้วก็ระดมทุนเพื่อที่จะให้เด็ก ได้ มีงบประมาณในการซื้ออาหารแล้วก็อะไรพวกนี้ครับ โดยรวมได้เงินประมาณ สองหมื่น บาทครับ แล้วก็สิ่งที่ผมภูมิใจในโปรเจกต์ในเทอมนี้ก็คือผมภูมิใจที่ได้เรียนรู้จาก YouTube ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถทำงานออกมาด้วยตัวเอง แล้วก็สำเร็จด้วยตัวเองครับ แล้วก็ภูมิใจที่งานของตัวเองปรับเปลี่ยนไปเป็นทุนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อีกรอบครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบโปรเจกต์ในเทอมที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หนูนางสาวธัญพัฒน์ ลีวงศ์วัฒน์นะคะ หรือเรียกว่าทาเนยก็ได้ค่ะ เป็นตัวแทนของบ้านเนเมเมดีจากโรงเรียนดรุณสิกขาลัยค่ะ ก่อนจะเริ่มพูดถึงโปรเจกต์แล้วก็เชื่อมโยงเข้ากับ Constructionism เรามาทำความรู้จักกับหนูทาเนยกันดีกว่าค่ะ คือก่อนที่หนูจะย้ายมาที่โรงเรียนที่ใช้ระบบแบบ Constructionism แบบนี้ หนูก็เคยเรียนโรงเรียนที่มีสไตล์การสอนต่างออกไปจากที่ดารุณมาก่อนค่ะ คือการใช้ระบบแบบทั่วไปซึ่งเน้นการเรียนการสอบตามหลักการแล้วก็ตามหนังสือซะส่วนใหญ่ค่ะ ดังนั้นด้วยความที่หนูชอบอะไรที่มันไม่ค่อยวิชาการแล้วก็เน้นปฏิบัติมากกว่า เช่นพวก craft art literature แล้วก็ film production จึงทำให้โรงเรียนที่ผ่านๆมามันยังไม่ค่อยตอบโจทย์ความต้องการของหนูสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า ไม่เคยได้ลองทำผลงานเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆสักทีมาก่อน แล้วก็เวลาของหนูส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับการนั่งเรียนในห้อง จนกระทั่งหนูได้ย้ายมาที่ดรุณสิกขาลัยค่ะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็ได้สร้างผลงานออกมาเป็นชิ้นงานโปรเจกต์ตามความสนใจของแต่ละคนค่ะ แล้วก็มีครูที่ปรึกษาด้วย ซึ่งนั่นก็ตรงกับคอนเซปต์ Constructionism ค่ะ หนูมองว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆของการย้ายโรงเรียนครั้งนี้ก็คือสภาพแวดสภาพแวดล้อมแล้วก็ผู้คนรอบข้างที่เปลี่ยนไปค่ะ พอเพื่อนๆมีแต่คนที่โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทั้งที่ชอบเหมือนกับหนูแล้วก็ต่างกัน พอหนูเห็นทุกคนมี goal ที่แน่ชัดเป็นของตัวเองก็กลายเป็นว่าหนูได้รับ motivation อย่างมากมาจากตรงนั้นค่ะ แล้วหนูก็มองว่าแรงบันดาลใจก็เป็นหัวใจสำคัญในการค้นหาตัวเองค่ะ หนูอยู่ที่โรงเรียนนี้มาหนึ่งปีการศึกษาเต็มๆแล้วค่ะ เท่ากับว่า สามเทอม ตอนนี้ก็เลยได้ทำโปรเจกต์ไปแล้วมากกว่าสามชิ้นด้วยกันค่ะ ทั้งในแล้วก็นอกเวลาเรียน ส่วนใหญ่จะเป็นงานเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็การเขียน แล้วก็การทำคอนเทนต์ค่ะ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่หนูชอบมาก แล้วก็หนึ่งในวิดีโอคอนเทนต์ที่เป็นโปรเจกต์ส่งประกวดนอกเวลาเรียนก็ได้ทุนด้วยค่ะ เป็นการส่งประกวดชิงทุนการศึกษาในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนให้กับโครงการ โอ อี จี ค่ะ ส่วนหัวข้อก็คือให้เรา present ความเป็นไทยโดยไม่พูดภาษาไทยค่ะ รู้สึกภูมิใจมากที่สามารถทำให้สิ่งที่หนูชอบสามารถหารายได้ให้ตัวเองได้ แล้วก็คนที่มาเห็นวิดีโอของหนูโดยเฉพาะชาวต่างชาติก็จะสามารถเข้าใจแล้วก็ observe มุมมองหลายๆแบบของประเทศไทยด้วยค่ะ แต่ว่าในวันนี้หนูจะมาพูดถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่หนูชอบที่สุด เพราะว่าได้รวมความชอบทั้งสามอย่างไว้ในโปรเจกต์เดียวกันค่ะ โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Deadly Sins ค่ะ เป็นการรวบรวมสื่อต่างๆสามอย่างตามมัลติมีเดีย ซึ่งก็คือการวาดรูป การถ่ายรูป แล้วก็การเขียนค่ะ และในตอนท้ายหนูก็จะเป็นการนำเอาชิ้นงานทั้งหมดมารวมกันและเขียนออกมาเป็นหนังสือค่ะ ต้องทำ research แล้วก็อ้างอิงข้อมูลมาจากบาปทางศาสนาคริสต์ค่ะ เป็นการต่อยอดตำนานประวัติศาสตร์ที่มีอยู่แล้ว จึงทำให้โปรเจกต์ดูมีคอนเซปต์มากขึ้นค่ะ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงชิ้นงานย่อยๆตามมัลติมีเดียกันค่ะ ชิ้นแรกของหนูคือ Pride ค่ะ บาปแห่งความเย่อหยิ่ง เป็นการวาดรูปบน canvas โดยใช้สีอะคริลิก เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ใช้เวลานานที่สุดค่ะ element ต่างๆในภาพก็จะสามารถตีความเป็นสัญลักษณ์ของความเย่อหยิ่งได้ แต่ว่าถ้าอยากเข้าใจความหมายของภาพก็สามารถอ่าน description ที่อยู่ในหนังสือแบบเต็มได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะพูดถึงตรงนั้นในภายหลังค่ะ แล้วก็ชิ้นที่สองคือ sloth บาปแห่งความเกียจคร้านค่ะ เป็นการถ่ายรูป การฝึกจัดฉาก แต่งรูป แล้วก็สอดแทรกเรื่องราวเข้ามาในภาพค่ะ เหมือนชิ้นที่แล้วแต่ว่าชิ้นนี้เป็นภาพถ่ายสามรูปที่สื่อ message สั้นๆของบาปแห่งความเกียจคร้านออกมาค่ะ ส่วนชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สาม lust หรือว่าบาปแห่งความมักมากในกามตัณหาค่ะ ชิ้นนี้หนูจะเน้นเรื่องของการเขียน ถึงแม้ว่าบาปทุกประการจะมี description ที่เป็นการเขียนเป็นของตัวเอง แต่ว่า lust จะเป็นเรื่องราวจากมุมมองของตัวละครที่แสดงให้เห็นถึงความ มากๆในกามตัณหาแบบสุดขั้วค่ะ คอนเซปต์สำหรับตัวหนูที่เป็นผู้เขียนก็คือประมาณว่า get into the mind of a criminal ค่ะ และจากทั้ง สาม ชิ้นสู่หนังสือ หนึ่ง เล่มก็จะแบ่งออกเป็น สาม section ของบาป สาม ประการค่ะ หนูไม่ได้เน้นตกแต่งหนังสือมากค่ะ จะดูเป็นแนว plain plain minimal หน่อย แต่ว่าเน้นเนื้อหามากกว่าค่ะ และถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะสร้างผลงานต่อยอดให้กับโปรเจกต์นี้ โดยการสร้างบาปที่เหลืออีก สี่ ประการค่ะ จะได้ครบจาก เจ็ด ข้อค่ะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่หนูได้ลองทำจากการทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็โปรเจกต์อื่น ๆ ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยก็คือการทำ teaser ค่ะ teaser จะเป็นเหมือนวิดีโอเกริ่นนำโปรเจกต์ให้คนทั่วไปได้ดูก่อนคร่าวๆค่ะ ส่วนคนที่สนใจก็จะสามารถไปติดตามผลงานตัวเต็มต่อได้ แล้วก็ด้วยความที่หนูชอบพวก การถ่ายฟิล์มชอบ editing แล้วมันเป็นเหมือน requirement ของโรงเรียนนะคะที่จะต้องผลิต teaser ออกมา ก็เลยเหมือนกับว่าหนูจะได้ฝึกทำวิดีโอคอนเทนต์แบบสร้างสรรค์ที่ชอบไปโดยปริยายค่ะ สุดท้ายใครในห้องประชุมนี้ที่สนใจอยากดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์ The Deadly Sins ของหนูที่นำมัลติมีเดียมารวบรวมเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางฝั่งซ้ายได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มอ่านหนังสือเลยดีไหม จะยาวไปหรือเปล่า จะใช่แนวหรือเปล่า ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านขวาก่อนได้เลยค่ะ เพื่อรับชม teaser สั้นๆของโปรเจกต์ค่ะ มันประมาณ ห้าสิบ วิค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจในตัวโปรเจกต์หลังดูจบก็ สามารถเข้าไปในลิงก์ใต้ description ของคลิปได้เลยค่ะ จะเชื่อมโยงไปยังหนังสืออีกทีค่ะ ส่วนก่อนจะจากกันไปหนูขอ reflection นิดนึงนะคะ สรุปคร่าวๆหลังจากที่ได้เรียนดรุณสิกขาลัย ได้ลงมือทำโปรเจกต์เองตามแบบฉบับ Constructionism หนูรู้สึกว่าได้พัฒนาทั้ง skill ที่เป็น technical พวกการ paint การถ่ายภาพ แล้วก็การเขียนทำฟิล์มต่างๆ ซึ่งเป็น passion ของหนูอยู่แล้ว แต่ที่มากกว่านั้นก็คือรวมไปถึง skill ที่เป็น intellectual ด้วยค่ะ คือหนูไปเห็น quote หนึ่งที่ตรงมากค่ะ บอกไว้ว่าผลลัพธ์จากการลงมือทำเพิ่มโอกาสสู่ความสำเร็จได้มากกว่าการ take in ความรู้จากคำพูดค่ะ พูดง่ายๆกว่านั้นก็คือบางอย่างต้องลงมือทำค่ะ อย่ามัวแต่ฟังแล้วก็คิดภาพตาม เพราะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ทำอะไรเลยค่ะ speech ของหนูก็จะจบประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ ขอให้ enjoy การรับชมโปรเจกต์ The Deadly Sins ของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมครับเรียนเชิญผู้นำเสนอท่านถัดไปได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธาวี อันมานะตระกูล ชื่อเล่นชื่อหนูดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนในหลักสูตร Constructionism นะคะ ก่อนอื่นหนูก็ขอเล่าก่อนว่าทำไมหนูถึงย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ ก็คือหนูย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ป สอง ค่ะ จนตอนนี้ใกล้จะขึ้นม สอง ก็ประมาณห้าปีแล้วค่ะ หนูรู้สึกว่าโรงเรียนเก่าเนี่ยไม่ใช่แนวของหนูเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหนูชอบถามชอบลงมือทำอะค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้ก็เลยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าหนูจะได้ลงมือทำในสิ่งที่หนูชอบ ได้เลือกโปรเจกต์ที่หนูอยากทำ แล้วก็เล่าในสิ่งที่หนูสนใจ แล้วหนูก็ได้ถามในสิ่งที่หนูสงสัยด้วยค่ะ มันก็จะทำให้หนูได้รู้ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย หนูเราก็ควรจะรู้จักตนเองก่อนค่ะ ควรรู้ว่าเราชอบอะไรก่อนที่เราจะลงมือทำค่ะ จากที่หนูอยู่โรงเรียนนี้มาสักพักเนี่ย หนูก็ได้รู้ว่าโรงเรียนนี้จะมี field trip อย่างน้อยก็เทอมละครั้งค่ะ จนเทอมที่แล้วเนี่ยหนูได้เรียนโขนค่ะ หนูก็เลยได้ไป field trip ที่บ้านศักดิ์สืบศิลป์ไปเรียนรู้วิธีการทำหัวโขน วิธีการทำชุดโขน แล้วก็ได้ระบายสีหัวหนุมานขนาดเล็กด้วยค่ะ แล้วหนูก็ยังได้ไปที่โรงละครศาลาเฉลิมกรุง ไปชมการแสดงโขนตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาค่ะ ตอนเรียนโขนเนี่ยหนูก็ยอมรับเลยว่าหนูแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโขนเลยค่ะ หนูรู้แค่ว่าโขนเป็นการแสดงของไทยอย่างหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหนูได้ยินจากพวกพี่ๆมาบางคนบอกว่าโขนยากมาก บางคนบอกว่าเหนื่อยมากไม่อยากเรียนแล้ว แต่บางคนก็บอกว่าสนุกมากอยากเรียนต่อ หนูก็เลยอยากรู้ว่าสรุปโขนจริงๆเป็นยังไง จนได้เรียนจริงสองสัปดาห์แรกค่ะ ก็เป็นการเรียนออนไลน์เพราะตอนนั้นยังมีโควิดอยู่ ทำให้หนูรู้สึกว่าโขนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างตามมาเลยค่ะ ทั้งเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่บางทีพอค้างไปเนี่ยก็ทำให้เราไม่รู้ว่าตอนนั้นครูทำท่าอะไรอยู่กลับมาอีกทีก็อาจจะทำท่านั้นจบไปแล้ว หรือว่าบางครั้งเนี่ยเป็นท่าที่ต้องหันหลังให้กล้อง หรือท่าที่ต้องขยับเยอะค่ะ จนออกหลุดจากเฟรมกล้องไปก็ทำให้เราไม่รู้ว่าครูทำท่าอะไร แล้วก็จะมีเรื่องของการที่ครูไม่สามารถจัดท่าให้เราได้ค่ะ เพราะเป็นออนไลน์ ครูก็สามารถทำได้อย่างมากแค่ทำให้ดูค่ะ เราก็เลยจะผ่านแต่ละท่าไปได้ช้าค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยก็ได้มีการทำรายงานทำให้หนูได้หาข้อมูลเกี่ยวกับโขนเบื้องต้น ทั้งเรื่องของนาฏยศัพท์เบื้องต้น เรื่องของตัวละคร เรื่องของรามเกียรติ์ค่ะ จนได้ไปเรียนที่โรงเรียนค่ะ หนูก็รู้สึกว่าที่โรงเรียนสนุกกว่าที่บ้านเยอะมากค่ะ แล้วก็คือมีปัญหาน้อยลงเยอะค่ะ อย่างเวลาที่ทำท่าไม่ได้เนี่ยครูก็จัดให้เราได้ ทำให้เราไปท่าต่อไปได้เร็วขึ้นค่ะ ตอนได้แสดงจริงหนูก็รู้สึกตอนนั้นตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสสวมชุดโขนกับสวมหัวโขนแสดงค่ะ หนูก็เลยได้รู้ว่าในทุกโอกาสเนี่ยจะทำให้เราได้ความรู้ใหม่เสมอค่ะ เพราะว่าถ้าหนูไม่มีโอกาสได้เรียนโขน หนูก็คงจะไม่ได้รู้ว่าโขนสนุกแค่ไหน หนูคงยังคิดว่าโขนเป็นแค่การแสดงของไทยอย่างหนึ่ง หนูคงไม่ได้รู้ว่าโขนมีอะไรบ้าง เพราะว่าที่หนูได้เรียนเนี่ยก็คือจะมีทั้งเรื่องของบท เรื่องของตัวละคร เรื่องของรามเกียรติ์ รวมไปถึงประวัติของโขนด้วยค่ะ ก็จริงๆ ตอนแรกหนูก็แอบสงสัยนะคะว่าทำไมเราต้องเรียนโขน เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะได้เลือกทำโปรเจกต์ตามความสนใจของเรา แต่ว่า พอมองแล้วเนี่ยกระบวนการเรียนก็เป็น Constructionism อย่างหนึ่งค่ะ เพราะเราจะเริ่มจากเรียนรู้เกี่ยวกับโขนก่อน ในแง่ของข้อมูลนะคะ แล้วก็ได้เรียนจริงก็รู้สึกว่าถ้าเราแค่หาข้อมูลเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ไม่ครบค่ะ เพราะพอเรียนจริงหนูรู้สึกว่าข้อมูลไม่ค่อยช่วยเราเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะข้อมูลมีแค่รูปภาพกับตัวหนังสือค่ะ และถ้าเกิดไม่มีคนทำให้เราดูหรือว่าจัดท่าให้เราจริงๆเนี่ยเราก็ยังงงอยู่ดีค่ะว่าสรุปท่านั้นต้องทำยังไง แล้วเราก็ได้ปรับแก้ค่ะ อย่างหนูเนี่ยแสดงเป็นลิงหนูก็ต้องปรับท่าให้เหมือนลิงมากขึ้น เพื่อพัฒนาการแสดงให้ออกมาดีขึ้นค่ะ และนำไปใช้จริง ก็บางคนอาจจะสงสัยนะคะทำไมโขนนำไปใช้จริงได้ คือระหว่างที่เราเรียนเนี่ยก็จะมีอุปสรรคต่างๆมากมายค่ะ แต่เราต้องผ่านมันไปอย่างเช่น เวลาที่เราโดนหักมือหรือทำท่าต่างๆ ที่เมื่อยบ้างเจ็บบ้างแต่เราต้องอดทนค่ะ แล้วก็เรื่องของความพยายามที่เราต้องพยายามทำท่าต่างๆ ให้สำเร็จ เรื่องของความจำค่ะ เพราะว่าโขนเนี่ยมีหลายท่ามากเลย แต่ว่าเราก็ต้องจำให้ครบทุกท่าค่ะ แล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพ เพราะว่าเราจะนั่งหลังตรงมากขึ้นค่ะ อย่างเวลาที่เราแสดงเนี่ยชุดจะรัดตรงหน้าอกนะคะทำให้เราหายใจได้ยากครูเลยคอยดันหลังเราให้นั่งตรงค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของความสามัคคีด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาที่สวมหัวโขนแสดงเนี่ยมันทำให้เรามองไม่เห็นข้างๆเลย แต่ว่าเราก็ต้องนัดกับเพื่อนดีๆค่ะทำให้พร้อมกัน หนูก็เลยคิดว่า Constructionism เนี่ยไม่ได้เกิดแค่ในโรงเรียนค่ะ แต่ว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อันนี้เป็นวิดีโอการแสดงโขนสั้นๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากดูต่อเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือจะไปเปิดใน Facebook ของโรงเรียนก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ มีใครมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณเด็กๆทั้งสามคนนะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับในช่วงแรกนี้ครับ สิ่งหนึ่งครับที่คุณครู เล็งเห็นนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ความชัดเจนเนาะว่าการเรียนรู้นะครับจะเกิดขึ้นได้ดีนะเมื่อผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะลงมือทำนะครับแล้วก็ ขอสนับสนุนนะครับว่า Constructionism นะครับกระบวนการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่ในห้องเรียนนะครับมันเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ แล้วก็ อยากจะใช้โอกาส ช่วงท้ายนี้ครับผม มีท่านใดนะครับที่มีคำถามนะครับสามารถจะถาม ในช่วงท้ายนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ให้กำลังใจเด็กๆทั้งสามคนที่ที่ present ไปเมื่อสักครู่นะคะน้องหนูดีก็เหมือนกันนะคะ จริงๆเห็นถึงการถึงอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็เห็นถึงว่าอืมหนูก็ค่อนข้างซ้อมกันหนัก น้ำตาร่วงน้ำตาโรยกันมาก็เยอะแล้วกับกับโขนเนาะเพราะว่าเราซ้อมกันหนักแล้วมันจะต้องมีการดัดท่าดัดทางอะไรก็ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะครูได้ไปชมชมการแสดงผ่านทางอ่าไลฟ์สด Facebook เนาะก็ชื่นชมนะแล้วก็มันมันตื้นตันมันภาคภูมิใจในตัวในตัวในตัวเด็กๆเนาะแล้วส่วนอ่าขอพูดถึงปันแล้วกันค่ะปันก็ ชื่นชมชื่นชมในเป้าหมายเขามากๆเลย ตรงที่ว่าเขาชัดเจนว่าเขาต้องการทำอะไร แล้วเขาชัดเลยว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร เนาะเพราะฉะนั้นเขามีเป้าหมายแล้วเขาก็ไปถึงเป้าด้วยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขา ต่อยอดจากการทำ project art เนี่ยนำเงินอ่าไปอ่าไปประมูลเนาะไปประมูลแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็นำไปบริจาคชื่นชมในความมุมานะทำโปรเจกต์แล้วก็ความจิตใจที่ที่ที่ดีของน้องนะคะ แล้วส่วนทาเนยก็ชื่นชมในไม่ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเทคนิควิธีการความรับผิดชอบ หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าหนูนี่ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ กดไลค์ให้ทั้งสามคนเลย
ผมขอบคุณครูนุกนิกนะครับครับมีท่านใดอยากจะให้กำลังใจหรือแลกเปลี่ยนนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ อยากจะสอบถาม คุณครูที่ดูแลโครงงานของนักเรียนในกลุ่มนี้ทุกท่านเลยนะครับว่าในมุมของคุณครูครับคุณครู เล็งเห็น หรือว่า มีความท้าทายอะไร กับการที่เห็นเด็กๆเขาได้เรียนรู้ผ่านการทำโครงงานบ้างไหมครับคุณครูอาจจะช่วยนำเสนอมุมมองนี้ได้นะครับ
ค่ะก็ลูกแก้วก่อนละกันค่ะเออจากการที่เด็กๆได้ทำโครงงานมาไม่ว่าจะเป็น โครงงานตามความสนใจของนักเรียนหรือว่าเป็นโครงงานที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่มองว่าเด็กๆได้รับความท้าทายเลยก็คือ เมื่อเวลามีปัญหา เขาต้องหาวิธีการแก้ไขด้วยตนเองจากการค้นคว้าจากการลองผิดลองถูกทำจนสุดท้ายมันมาเป็นเออชิ้นงานที่ประสบความสำเร็จในแบบของเขา มองว่าตรงนี้ค่ะ เด็กๆค่อนข้างทำได้ดีและเด็กๆก็มีกระบวนการ เอ่อกระบวนการเรียนรู้กระบวนการความคิด เพื่อที่จะค้นหาคำตอบหาวิธีแก้ไขหาทางที่ถูกต้องที่สุด เพื่อนำไปสู่ทางออกหรือชิ้นงานที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จได้ ตรงนี้ถือว่าชื่นชมในกระบวนการต่างๆของเขามากค่ะ ซึ่งกระบวนการต่างๆที่เขาค้นพบในโครงงานเหล่านี้ค่ะ ครูก็เล็งเห็นแล้วว่าเขาเริ่มจะมีการนำกระบวนการต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงอย่างที่เออเด็กๆได้นำเสนอไปจริงๆ ไปใช้กับการดำรงชีวิต ใช้ในการแก้ปัญหา ใช้กับความชอบในชีวิตประจำวันของตนเองในทุกๆกระบวนการค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ผมขอบคุณครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า จริงๆแล้วรากฐานสำคัญก็คือการเรียนรู้นี่แหละ ที่มันจะช่วยเอ่อเป็นตัวส่งเสริมนะครับทำให้การใช้ชีวิตนะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ มันมีเอ่อความราบรื่นแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้นะครับ คุณนุกนิกล่ะครับ คุณนุกนิกมีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างไหมครับ
จริงๆก็เห็นด้วยกับกับน้องลูกแก้วเลยนะคะ รู้สึกว่าจุดเด่นที่เป็นจุดเด่นๆเลยของเด็กดารุณเนี่ยกับการเรียนแบบ Constructionism เนี่ยคือการแก้ปัญหาเมื่อเขาเจออุปสรรค คือเขาเรียนรู้ที่จะ หาหาข้อแก้ไขด้วยตัวเองอะค่ะ ซะส่วนใหญ่นะกว่ากว่าที่จะมาถึงครูเขาทดลองเขาหาวิธีของเขาเองก่อน แล้วค่อยมาถามครูว่าให้ให้ครูแนะนำทีหลัง อันนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่า ค่อนข้างแบบ เป็นเป็นเป็นจุดเด่นของของของเด็กๆเลยค่ะที่ที่ทำการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ ก็คือเจอโจทย์จริงอ่ะเหมือนไปเจอโจทย์ด้วยตัวเองแล้วก็ คิดคนเจอปัญหาแล้วก็มานั่งคิด ตกผลึกวิเคราะห์แล้วก็หาหนทางแก้ปัญหาด้วยตัวเองอันนี้คือรู้สึกว่าเด็กเราจะค่อนข้าง ค่อนข้างมีจุดเด่นตรงนี้มากๆนะคะสำหรับสำหรับการเรียนแบบแบบนี้นะคะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ครับ โรงเรียนโรงเรียนเหมือนเป็น โรงฝึกซ้อมนะครับ แต่บางครั้งนะครูนิกบอกว่าบางครั้งก็ เอาโจทย์จริงนะครับ มาใช้นะในการที่เราจะได้ฝึกฝนประลองยุทธนะครับของเราด้วยนะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะบ่มเพาะทักษะนะครับให้เรามีภูมิคุ้มกันนะมีอาวุธนะครับที่จะไป ใช้ชีวิตนะครับ หรือเจอกับโจทย์จริงๆนะในในชีวิตของเราได้อีกนะครับ ก็ <coughs> ขอบคุณนะครับผู้นำเสนอทั้งสามท่านและคุณครูทั้งสองท่านด้วยนะครับ ในในกลุ่มหัวข้อ Constructionism in Learning of Art นะครับ